สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตข่าวการซื้อขายนักเตะของแมนยูกันแต่เดี๋ยวขออัปเดตข่าวของเรนี่โยโรก่อนนะคะซึ่งมีอาการบาดเจ็บจากกระดูกฝ่าเท้านะคะแล้วก็ตอนนี้เข้ารับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้นะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนั่นแหละแล้วก็ต้องพักยาวประมาณสามเดือนนะคะดังนั้นเรนี่โยโรเนี่ยน่าจะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งเนี่ยก็ประมาณเดือนพฤศจิกายนเลยการบาดเจ็บของเรนี่โยโรเนี่ยมันเป็นอาการเดียวกันกับลิซันโดมาร์ติเนสเลยนะก็หวังว่าทีมแพทย์เนี่ยจะ มีประสบการณ์แล้วนะจากลิชาแล้วก็ดูแลเคสของโยโรเนี่ยอย่างดีเลยและด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะถ้าไม่อยากให้กองหลังเรามีสภาพเหมือนฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องหากองหลังมาเสริมซึ่งนักเตะที่แมนยูสนใจเนี่ยก็คือมาไทเดลิกเนี่ยแหละในส่วนของดีลคู่นะคะมาไทเดลิกกับมาสลาอุยจากไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนเขาก็ระบุว่าแมนยูเนี่ยคงต้องใช้เงินราวๆเจ็ดสิบล้านยูโรนะคะถึงจะสามารถดึงตัวทั้งสองคนนี้มาจากไบเยิร์นมิวนิกได้นะซึ่งช่วงนี้มันก็ยังคงเป็นช่วงของการเจรจากันอยู่ทางด้านอารอนวาบิซาก้าเนี่ยก็ยินดีนะคะที่จะย้ายไปร่วมทีมกับเวสต์แฮมและเวสต์แฮมเองเนี่ยก็ยินดีที่จะจ่ายค่าตัวของวานบิซาก้าที่สิบแปดล้านปอนด์ตามที่แมนยูเรียกร้องแต่ตอนนี้นะคะดีลของวานบิซาก้าเนี่ยมันยังค้างอยู่เพราะว่า เวสต์แฮมไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยที่วานบิซาก้าเรียกร้องได้นะคะเขามองว่ามันสูงเกินไปมันก็เลยยังค้างคากันอยู่ทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกเองนะคะก็มีนักข่าวรายงานว่าตอนนี้ ไบเยิร์นได้บรรลุข้อตกลงในหลักการกับเลเวอร์คูเซ่นที่จะเซ็นสัญญากับโจนาธานทากองหลังตัวกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามไบเยิร์นมิวนิกจะไม่สามารถเซ็นสัญญากับโจนาธานทาได้ ถ้ายังขายมาไทเดลิกออกไปไม่ได้นะก็มองว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยก็คงจะต้องเจรจาหาข้อตกลงที่มันดีที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายโดยเร็วที่สุดนะคะมากันที่ดีลกองกลางอย่างมานูเอลนูกาเต้กันบ้างนะคะก็มีข่าวกับแมนยูมาสักระยะแล้วแล้วล่าสุดก็มีข่าวว่าแมนยูเนี่ย อาจจะถอนตัวจากมานูเอลนูกาเต้นะคะเพราะว่า เป เอส เช เนี่ย เรียกร้องเงินในจำนวนที่สูงเกินไปนะคะแล้วก็แมนยูเองไม่ยินดีที่จะจ่ายเงินในจำนวนนี้ทางด้านเจมส์ดักสเกอร์ของเทเลกราฟนะคะเขาก็ระบุว่า เป เอส เช เองเนี่ยมีการเซ็นสัญญากับมานูเอลอูกาเต้มาด้วยค่าตัวที่ ห้าสิบสองล้านปอนด์นะคะเขาก็เลยอยากจะ ปล่อยออกไปในราคาที่มันใกล้เคียงกันและจำนวนเงินที่แมนยูเสนอไปเนี่ยมันก็ต่างจากที่ เป เอส เช เรียกร้องมาเนี่ย ค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ดีลนี้มันก็ยังไม่ถึงกับล่มนะคะเพราะว่าถ้า เป เอส เช ยินดีที่จะลดค่าตัวของอูกาเต้ลงมาเนี่ยแมนยูก็พร้อมที่จะเจรจานะซึ่งในส่วนของกองกลางที่อยู่ใน list ของยูไนเต็ดนะคะก็มีซานเดอร์เบเก้มาตินซูบิเบนดี้แล้วก็ยูซูฟโฟฟาน่าทางด้านฟลอเรนเพเทนเบิร์กนะคะเขาก็รายงานว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อกับตัวแทนของยูซูฟโฟฟาน่าแล้ว เพื่อพิจารณาหาข้อตกลงที่เป็นไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ยูไนเต็ดมีการนำเสนอแผนงานเมื่อประมาณ สองหรือสาม สัปดาห์ก่อน แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมให้กับโมนาโก ซึ่งนักข่าวเขาก็รายงานนะคะว่า ยูซุฟโฟฟาน่าเองเนี่ยก็เปิดใจนะที่จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่เจ้าตัวเนี่ยยังคงชอบมิลานมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนักข่าวเขาก็รายงานเพิ่มเติมว่าโซเฟียนัมราบัตเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวเลือกของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอยู่นะ ถ้าหากว่า ซัมเมอร์เนี้ยดูทรงแล้วไม่น่าจะ ปิดดีลกับใครได้เนี่ยก็อาจจะวนกลับมาที่โซเฟียนอัมราบัตอีกครั้งนะ และสำหรับซัมเมอร์นี้นะคะนักเตะที่แมนยูเนี่ยอยากจะขายออกไปนะคะก็มีรายชื่อของวิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วก็คาเซมิโร่ในส่วนของวิกตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยมีรายงานข่าวว่ามีสโมสรจากทั้งตุรกีทั้งในอิตาลีเนี่ยมาให้ความสนใจนะ แต่อุปสรรคของลินเดเลิฟเนี่ยมันอยู่ที่ค่าเหนื่อย ซึ่งตอนนี้รับกับแมนยูอยู่เนี่ยมันเป็นจำนวนที่สูง สโมสรอื่นๆเนี่ยเขาไม่สู้ค่าเหนื่อยตรงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ไม่มีการยื่นข้อเสนออะไรใด ๆ เข้ามานะ ในส่วนของคาเซมิโร่เหมือนกันนะคะแมนยูก็อยากจะปล่อยออกไป แต่ ไม่มีใครสนใจ ติดต่อเข้ามาในดีลของคาเซมิโร่เลยนะ ตลาดซัมเมอร์ยังไม่ปิด เราก็ยังคงต้องติดตามข่าวกันต่อไป เอมี Instagram Facebook TikTok X ภายใต้ชื่อ เลดี้ ผีแดงนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกันด้วย ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ